สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการ เปิดเกม Travel Sky ทู สอง จอนะครับ หรือ สาม จอ สี่ จอก็ได้ แล้วแต่ทรัพยากรของคอมของใครของมันนะครับ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรม VMware นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทำคลิป ทำ เปิด สอง จอ โดยการใช้โปรแกรม VMware อีกทีนะครับ ตอนนี้ วิธีขั้นแรกผมขอเปิดเกมไว้ก่อนนะครับ เปิดเกมไว้ก่อน คือผมจะใช้ชื่อว่า test หนึ่งนะครับ เครื่องคอมตัวนี้แหละ วิธีการทำนะครับ เราก็เข้ามาตรง คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Manager นะครับ
จะเปิดแบล็คเปิดแจ็คหรือว่าเปิดแสง ถ้าน้องนั้นยังไม่เมาพี่ไม่ห่วงแหนยกแก้วขึ้นมาชนไม่ต้องกลัวพี่ก็คนถ้าน้องนั้นมากันหลายคนแล้วพี่มีของแถม
โอเค เข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วก็ให้คลิกตรงนี้ครับ
สะดุดตาอย่าอบกอดลูบไล้ให้สนุกเพราะเพลงพี่ก็คงไม่ปล่อยให้หนูหลุดสาย
local user นี้นะครับ แล้วก็ ดับเบิล มาตรวจดูก่อนนะครับ อ่า ให้คลิกขวาที่ user นะครับ เพื่อเพิ่ม new user นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Travel Sky ทู นะครับ อันนี้ข้ามไปนะครับ full name นี่ description นี้ข้ามไปนะครับ password ให้เราใส่แล้วแต่เรานะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้ว ติ๊กถูกตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วให้มาคลิกถูกตัวนี้ครับผม password never apply นี่นะครับ แล้วก็ คลิก เรียบร้อยนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ Travel Sky ทู เพิ่มขึ้นมา เมื่อเพิ่มขึ้นมาเสร็จแล้วให้เรามา ดับเบิลคลิกที่กรุ๊ปนะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่แอดมินครับ เสร็จแล้วให้มาที่ add นะครับ พิมพ์ตัวที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มา shift name นะครับ ปึ๊บ ถ้าโอเคแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือ from this location จะนำหน้านะครับ แล้วก็ slash travel sky two นะครับ ให้กดโอเค โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้หน้าจอนี้ผมจะเปิด test หนึ่งไว้นะครับ ทีนี้เวลาวิธีการเข้าเราคลิกตรงนี้นะครับ start menu แล้วก็มา ตรง มาคลิกตรง สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มา switch user พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เลือก ให้เลือก username ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เป็น Travel Sky ทู ครับผม แล้วก็ username หลักของเรานะครับ ให้เราคลิกเข้าไป username ที่เราสร้างเข้าไว้เมื่อกี้นะครับ เป็น Travel Sky ทู นะครับ แล้วก็ รหัส คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปุ๊บ คุณจะเจอหน้า หน้าจอคอม โล่งๆนะครับ เป็น หน้าจอคอมของคุณอ่ะ แล้วเนี้ยคุณก็เริ่มโหลด เหมือนเหมือนคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงครับทีนี้ก็เริ่มโหลด โหลดเกมที่ว่า Sky ทู นี่แหละครับ ติดตั้งเหมือนติดตั้งปกติทั่วๆไป เสร็จแล้วก็เปิด run นะครับ อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย ปิดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมัน ที่ผมไม่ไม่ทำให้ดูเพราะว่าเวลาถ้าผมคลิกเข้าไปแล้ว โปรแกรมอ่านหน้าจอของผมนี่ไม่มีในในอีกเครื่องนึงนะครับ ใน หมายถึงว่าในอีก user นั้นไม่มีนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงละ ก็ลง ไม่ต้องลง driver อะไรนะครับ driver อะไรไม่ต้องลงก็ลงแต่เกมอย่างเดียว แล้วก็ มี patch มี extra อะไรก็เอามาโหลดเหมือนเดิม เหมือนเราติดตั้งเกมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ คลิกเล่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะเห็น จะเห็นตัวนี่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาติดตั้งเกมอีกสักพักหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนะครับ วิดีโอมันจะตัดอัตโนมัตินะครับ ครับผมทีนี้ เมื่อกี้ผมตัดไปแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูเวลามันประมาณสิบกว่านาที ผมเข้าไป switch user ครับ แล้วก็เข้าไปใน ใน Travel Sky ทู ที่เราสร้าง Account ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าไปจะเจอกับ หน้าตา Windows เปล่าๆครับผม แล้วก็จะมี โปรแกรมบางตัวบางบางโปรแกรมที่มันหลุดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ผมก็ทำการ เอาโฟลเดอร์เกมนะครับ โฟลเดอร์เกมที่ผมก็ใส่อยู่ในแฟลชไดรฟ์เรียบร้อย ผมก็เสียบเข้าไป เหมือนเป็นคอมอีกเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ใส่ไปแล้วก็ก๊อปไปวาง แล้วก็ แตกไฟล์มาก็เข้าได้เลยนะครับ สังเกตว่า อันนี้หน้าจอหลักนะครับ หน้าจอของเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปใน Switch User ครับผมผมก็ตีกลับเข้ามา ครับผม มันจะเป็นตัวผมตัวนี้นะครับ แล้วก็อีก อีก user หนึ่งก็จะเป็น test สองนะครับ ผมเข้ามาแล้วก็มายืนอยู่ข้างๆนะครับ ก็แต่ว่ามันก็ วิธีนี้วิธีเพิ่ม Account นะครับ มันจะ ผมคิดว่ามันเปลืองทรัพยากรพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องมันอืดๆแหลกๆยังไง เหมือนกันนะครับ วิธีนี้ก็เอาไว้ ขายของหรือยืนเก็บตังค์หรือยืนออนเอาเวลานี่พอจะได้นะครับ แต่ว่าเวลาไปสู้คนอื่นคงสู้ไม่ได้ เวลนี่คงน่าจะเวลได้อยู่นะครับ เปิดผมสร้าง Account สามตัวเปิดสามหน้าจอขึ้นมาก็ ไม่ได้ครับเต็มที่ก็ สองหน้าจอนะครับ โอเคนะผมเคยผม test แล้วล่ะผมยืนประมาณก่อนนั้นผมก็ทำยืนประมาณตั้งแต่เช้าจนถึง
จะเปิดแบล็คเปิดแจ็คหรือว่าเปิดแสง ถ้าน้องนั้นยังไม่เมาพี่ไม่ห่วงแฮนยกแก้วขึ้นมาชนไม่ต้องกลัวพี่ก็คนถ้าน้องนั้นมากันหลายคนแล้วพี่มีของแถมขยับได้สะโพกโยกไปมาก็บันท้ายที่จะโยกอดสะดุดตาอย่าอกปอดรูปไล
บ่ายสองบ่ายสามก็ ไม่หลุดนะครับ วิธีนี้ โอเคครับสวัสดีครับ